สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กเผือกลาวาครับเป็นเมนูขนมเค้กก้อนเล็กๆน่ารักนะครับสีสันหน้าตาน่าทานแถมเนื้อเค้กก็นุ่มฟูอร่อยด้วยนะครับราดด้วยซอสเผือกลาวาฉ่ำๆนะครับที่มีความหวานความมันของเผือกด้วยนะครับรับรองว่าอร่อยถูกใจทุกคนในครอบครัวแน่นอนนะครับเพื่อนๆสามารถทำทานทำขายทำเป็นของฝากได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของเค้กสปันนะครับเราใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 4 ฟองแช่เย็นนะครับต่อไปเป็นน้ำเปล่า 60 กรัมน้ำตาลทราย 80 กรัมแป้งเค้ก 125 กรัมเนยสดชนิดจืดละลาย 100 กรัมแป้งข้าวโพด 10 กรัม SP 20 กรัมผงฟู 1 ช้อนชาแล้วก็เกลือเศษ1/4 ช้อนชาครับต่อไปเป็นเผือกนึ่งหั่นเป็นเต๋าเราใช้สำหรับตกแต่งหน้านะครับอันนี้เพื่อนๆใส่ได้ตามความชอบเลยครับต่อไปเป็นซอสเผือกลาวานะครับเราใช้น้ำเปล่า 200 กรัมนมสดชนิดจืด 200 กรัมกะทิ 250 กรัมเผือกนึ่งหั่นเป็นชิ้นเล็กๆประมาณ 100 กรัมน้ำตาลทราย 140 กรัมแป้งข้าวโพด 30 กรัมสุดท้ายเป็นเกลือเศษ1/8 ช้อนชาครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็จะมาทำเค้กสปันกันก่อนนะครับอย่างแรกเรานำไข่ไก่แช่เย็น 4 ฟองใส่ลงในโถตีนะครับต่อไปเราก็จะนำแป้งเค้กแป้งข้าวโพดแล้วก็ผงฟูนำมาล่อนใส่ลงไปเลยครับ พอล่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปครับ ตามด้วยเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายครับ จากนั้นเราใช้ตะกร้อคนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะครับเวลาเราตีเนี่ยตัวแป้งจะได้ไม่ฟุ้งกระจายครับ พอเข้ากันดีแล้วเราจะนำ SP มาปาดใส่ที่หัวตะกร้อเลยนะครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำประมาณ1นาทีให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะหยุดปาดโถครับ ปาดแป้งที่ติดตามขอบแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถเลยนะครับส่วนผสมจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ พอปาดโถเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะตีด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ10นาทีให้แป้งเนี่ยขึ้นฟูเลยครับ พอเราตีครบ10นาทีนะครับตัวแป้งก็จะขึ้นฟูแบบนี้เลยครับ จากนั้นเราก็จะหยุดปาดโถอีกรอบหนึ่งนะครับให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ เพื่อนๆปาดตามขอบแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถเลยนะครับ การปาดโถเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ มันจะช่วยให้เนื้อเค้กของเราเนี่ยเข้ากันได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่เป็นไตเวลาที่เราอบออกมาแล้วด้วยนะครับ พอเราปาดโถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางตีไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็นำเนยสดชนิดจืดละลายเนี่ยมาหยอดลงไปเป็นเส้นแบบนี้เลยครับ เราจะไม่ใส่ลงไปทีเดียวนะครับ ไม่งั้นเนื้อเค้กกับตัวเนยเนี่ยอาจจะแยกชั้นกันได้นะครับ เราก็ค่อยๆหยอดลงไปนะครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ พอเราตีไปสักพักหนึ่งนะครับ จนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะหยุดปาดโถอีกรอบหนึ่งครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ปาดตามขอบแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตีให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นความเร็วต่ำสุดเลยนะครับ ตีต่ออีกประมาณ 30 วินาที เพื่อเป็นการตัดฟองอากาศครับ พอเราตีครบ 30 วินาทีนะครับ เค้กสปันจ์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใช้ไม้พายเนี่ยปาดเก็บความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการปาดตามขอบแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถเลยนะครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตักเค้กใส่พิมพ์กันนะครับ วันนี้ daddy ใช้พิมพ์ขันข้าวเบอร์ 9 นะครับ ตัวพิมพ์ขันข้าวเนี่ยเราจะทาเนยบางๆให้ทั่วด้วยนะครับ เวลาเราอบเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้นำออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆครับ วิธีการก็คือเราตักเค้กใส่ลงไปนะครับ daddy ใส่ลงไปประมาณ 2 ใน 3 ของพิมพ์นะครับ เหลือส่วนด้านบนไว้ 1 ส่วนนะครับ เผื่อเค้กเนี่ยมันจะฟูขึ้นมาเต็มพอดีเลยนะครับ เวลาเราตักใส่เนี่ยเราก็เคาะๆไปด้วยนะครับ ตัวเค้กจะได้แน่นเต็มพื้นที่ครับ พอเราตักเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำมาเคาะอีกประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการไล่ฟองอากาศ เนื้อเค้กของเราจะได้แน่นขึ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะอบที่อุณหภูมิ 150 องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ 20 นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ 10 นาทีนะครับ พอเราวอร์มเตาครบ 10 นาทีแล้วนะครับ เราก็นำขนมเข้าไปอบได้เลยครับ daddy จะอบถาดตรงกลางนะครับ จะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ พอเราอบครบ 20 นาทีขนมของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เราก็นำออกจากพิมพ์โดยการเคาะเบาๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาผึ่งบนตะแกรงนะครับ เพื่อให้เค้กเนี่ยมันเย็นสนิทเลยครับ นี่นะครับ เวลาเราทาเนยที่พิมพ์เนี่ยเราก็จะเคาะออกได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำซอสเผือกลาวากันนะครับ daddy นำเผือกไปหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ จากนั้นเราก็นำไปนึ่งให้เผือกเนี่ยสุกเลยนะครับ พอเผือกสุกแล้วเราก็นำมาบดให้ละเอียดแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำกะทิใส่ลงในหม้อนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยนมสดชนิดจืด น้ำเปล่า น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือครับ จากนั้นเราคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปครับ จากนั้นเราก็คนต่อจนแป้งข้าวโพดเนี่ยละลายจนไม่มีเม็ดแป้งเลยนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมเผือกบดลงไปครับ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ คนไปเรื่อยๆจนเผือกเนี่ยไม่เป็นก้อนเลยนะครับ จากนั้นเรายกขึ้นตั้งไฟกลางๆนะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนน้ำซอสเนี่ยข้นหนืดเลยครับ ขั้นตอนนี้เราพยายามบี้เผือกอย่าให้จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ พอน้ำซอสข้นหนืดประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เพื่อนๆลองสังเกตที่ขอบหม้อนะครับ ถ้าเราคนแล้วน้ำซอสเคลือบขอบหม้อหนาๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ถาดกระดาษนะครับ วันนี้ daddy ใช้ถาดกระดาษเบอร์ S121P นะครับ ตัวถาดกระดาษนี้ก็จะมีฝามาให้เลยนะครับ เวลาเราใส่เสร็จแล้วเราก็สามารถปิดฝาใส่ตู้เย็นหรือจะนำไปขายได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำเค้กสปันจ์ที่เราพักไว้จนเย็นสนิทเนี่ยมาใส่ลงในถาดได้เลยครับ daddy จะใส่ให้อยู่ตรงกลางของถาดนะครับ จากนั้นเราก็นำซอสลาวาเนี่ยมาราดลงบนเค้กได้เลยครับ daddy จะราดลงไปประมาณ 2 กระบวยนะครับ ให้ตัวซอสเนี่ยมันไหลแล้วก็คลุมตัวเค้กให้มิดเลยนะครับ เราจะราดซอสลาวาตอนที่ซอสยังร้อนๆอยู่นะครับ เพราะว่าตัวซอสเนี่ยมันจะได้ไหลคลุมตัวเค้กนะครับ ถ้าเราพักไว้จนเย็นเนี่ยตัวซอสมันก็จะแข็งเราก็จะไม่ไหลเยิ้มแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราพยายามมาราดตอนที่มันร้อนๆนะครับ มันก็จะคลุมเคลือบไว้แบบนี้เลยครับ พอเราราดน้ำซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะตกแต่งหน้าด้วยเผือกนึ่งหั่นเป็นชิ้นนะครับ เพื่อเพิ่มความอร่อยแล้วก็ทำให้ดูสวยงามขึ้นด้วยครับ พอเราตกแต่งด้วยเผือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ daddy จะนำใบสะระแหน่นะครับ มาวางตกแต่งเพิ่มนะครับ เพื่อให้มันดูมีสีเขียวสวยงามขึ้นนะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นใบเตยตัดเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นใบอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับ พอเราตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถปิดฝานำไปขายหรือว่านำไปเข้าตู้เย็นนำไปฝากเพื่อนๆได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูเค้กเผือกลาวาครับ เป็นเค้กก้อนเล็กๆ หน้าตาน่ารักนะครับ สีสันหน้าตาน่าทานนะครับ แล้วก็เนื้อเค้กเนี่ยนุ่มฟูอร่อยเหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วนซอสลาวาเนี่ยก็จะมีรสชาติหวานมันกำลังดีนะครับ แล้วก็เคลือบคลุมตัวเค้กจนทั่วแบบนี้เลยครับ มีเนื้อเผือกให้เคี้ยวหนุบๆหนับๆด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มความมันครับ ในหนึ่งสูตรที่เราทำวันนี้เราจะได้เค้กทั้งหมดประมาณ 10 ชิ้นครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ